โรงเรียนโคกโพธิ์ไชยศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 67 หมู่ 8 ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 520 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 45 คน โดยมีนายเสกสรร ลุนบง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุภัตรา ฝ่ายสงฆ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินมาตรการโควิดของโรงเรียนโคกโพธิ์ไชยศึกษา ได้ดำเนินการระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ครบ 6 มิติดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนมีการดำเนินการจัดบุคลากรเวรประตูเข้าโรงเรียน เพื่อตรวจวัดไข้นักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อราชการทุกคน ตรวจสอบการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกวัน 2. โรงเรียนมีการสำรวจข้อมูลนักเรียน โดยใช้แบบบันทึกเพื่อจัดเก็บข้อมูลของนักเรียน ครู และผู้ที่เข้ามาติดต่อราชการที่โรงเรียนทุกวัน 3. โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายให้นักเรียน ครู และผู้ที่เข้ามาในโรงเรียนทุกคน ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกคนตลอดเวลา โดยโรงเรียนได้จัดเตรียมหน้ากากผ้าให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาคนละ 2 ชิ้น เพื่อเป็นการดูแลด้านความปลอดภัยในเบื้องต้น รวมทั้งจัดหาหน้ากากอนามัยสำรองจำนวน 500 ชิ้น 4. โรงเรียนมีการดำเนินการจัดหาสบู่เหลว และจุดบริการสำหรับล้างมือจำนวน 15 จุด โดยอยู่หน้าโรงเรียนจำนวน 2 จุด ทางเข้าโรงอาหารจำนวน 2 จุด ทางขึ้นอาคารเรียน 3 อาคารจำนวน 5 จุด และห้องน้ำห้องส้วม 5. โรงเรียนมีการดำเนินการจัดหาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้สำหรับนักเรียนประจำห้องเรียนทุกห้อง รวมทั้งทางเข้าโรงอาหาร และทางขึ้นอาคารเรียนอย่างทั่วถึง 6. โรงเรียนมีการจัดเตรียมห้องเรียนประจำ ขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 8 เมตร จัดนักเรียนให้มีนักเรียนจำนวนห้องละ 25 คน และจัดวางโต๊ะเรียนให้มีระยะห่างไม่น้อยกว่า 1 เมตร ที่นั่งในส่วนโรงอาหาร และที่นั่งพักมีการจัดทำสติกเกอร์ระบุตำแหน่งนั่งไว้อย่างชัดเจน และมีระยะห่างไม่น้อยกว่า 1 เมตร 7. โรงเรียนมีการจัดทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งที่ชัดเจน ทั้งตำแหน่งการยืนเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิ ตำแหน่งการยืนเข้าแถวหน้าเสาธง ตำแหน่งการนั่งรับประทานอาหารในแต่ละจุด มีระยะห่างไม่น้อยกว่า 1 เมตร 8. โรงเรียนมีมาตรการในการทำความสะอาดด้วยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันหลังเลิกเรียน ทำความสะอาดอุปกรณ์การเรียนต่างๆ หลังใช้งานทั้งคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬาต่างๆ 9. โรงเรียนมีมาตรการในการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมต่างๆ ทุกวัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได ลูกบิดประตู ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน 10. โรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาถังขยะแบบมีฝาปิด เพื่อใช้ในห้องเรียนทุกห้องเรียนที่จัดเป็นห้องเรียนประจำ ห้องน้ำห้องส้วม โรงอาหาร ห้องพยาบาล รวมทั้งห้องศูนย์การเรียนต่างๆ 11. โรงเรียนได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลความพร้อมของห้องเรียนทุกห้องเรียน ดำเนินการซ่อมแซมประตู หน้าต่าง พัดลม หลอดไฟแสงสว่าง ให้สามารถใช้งานได้ดี สามารถเปิดประตู หน้าต่าง พัดลมได้ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก 12. โรงเรียนได้วางมาตรการในการทำกิจกรรมกลุ่ม โดยให้นักเรียนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย และงดเว้นการสัมผัสร่างกายกันโดยตรง 13. โรงเรียนได้ปรับกิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยลดเวลาในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงเหลือวันละ 15 นาที โดยหลังจากการเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ ให้นักเรียนขึ้นห้องเรียนของตนเอง และนั่งโต๊ะประจำของตนเองเท่านั้น 14. โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนเวลาในการพักรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียนออกเป็น 2 ช่วง โดยให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าใช้บริการเวลา 11 นาฬิกา และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าใช้บริการในเวลา 12 นาฬิกา เพื่อลดปริมาณนักเรียนที่ใช้บริการ และจัดให้ครูประจำวันคอยควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด 15. โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำจุดสำหรับนักเรียนให้มีระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ในการทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ จุดสำหรับคัดกรองที่ประตูโรงเรียน จุดสำหรับเข้าแถวรอซื้ออาหาร ครอบคลุมในพื้นที่ รวมทั้งระยะห่างของการใช้โถปัสสาวะและอ่างล้างมือ 16. โรงเรียนได้ออกมาตรการเสริม ขอความร่วมมือให้นักเรียนนำช้อนส้อม ตะเกียบ แก้วน้ำ และของใช้ส่วนตัวมาเอง มีการประชุมชี้แจงให้ผู้ปกครองรับทราบ เพื่อช่วยกันดูแล และสร้างความเข้าใจในการใช้ชีวิตวิถีชีวิต New Normal 17. โรงเรียนมีการดำเนินการจัดพื้นที่ภายในห้องพยาบาล เพื่อแยกผู้ป่วยที่อาการเสี่ยงทางระบบทางเดินหายใจ ทั้งห้องผู้ป่วยชายและผู้ป่วยหญิง และทำฉากกั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน 18 โรงเรียนได้เตรียมนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ สภานักเรียน เพื่อเป็นจิตอาสาในการช่วยกันดูแลสุขภาพเพื่อนนักเรียนและรุ่นน้อง โดยงานอนามัยและงานส่งเสริมงานกิจการนักเรียน ได้ร่วมกันวางแนวทางในการประยุกต์การใช้วิธีการต่างๆ เพื่อรับรองสถานการณ์ปัจจุบัน มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. งานประชาสัมพันธ์ร่วมกับอนามัยโรงเรียน ได้ร่วมกันดำเนินการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ณจุดต่างๆ เพื่อแนะนำวิธีการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี ได้แก่ วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การปฏิบัติตนตามหลักวิถีชีวิต New Normal หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด-19 2. โรงเรียนจัดนักเรียนห้องละไม่เกิน 25 คน และให้นักเรียนนั่งประจำที่ห้องเรียน ไม่มีการเดินเรียน สำหรับห้องเรียนที่มีนักเรียนเกิน 25 คน มีจำนวน 1 ห้อง โรงเรียนได้แบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม 3. โรงเรียนจัดทำสื่อต่างๆ พร้อมเผยแพร่ให้นักเรียนรับรู้ในช่องทางของโซเชียลมีเดีย มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนไม่มีเด็กเล็กในการดูแล แต่ได้ดำเนินการจัดหาหน้ากากอนามัย เพื่อแจกนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน และมีหน้ากากอนามัยสำรองจำนวน 500 ชิ้น 2. โรงเรียนได้มีมาตรการในการส่งเสริมให้นักเรียน ได้รับบริการด้านสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ทั้งการตรวจคัดกรอง การจัดหาอุปกรณ์ป้องกันให้แก่นักเรียนทุกคน การทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในโรงเรียน การให้การดูแลรักษา รวมทั้งการให้คำปรึกษาต่างๆ 3. โรงเรียนได้ดำเนินการดูแลความสะอาดพื้นที่ในโรงเรียนอย่างทั่วถึง ดังนี้ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ จะมีการทำความสะอาดทุกวัน ส่วนการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคในโรงเรียนจะดำเนินการเดือนละ1ครั้ง 4. โรงเรียนไม่มีสถานปฏิบัติศาสนกิจ และนักเรียนบกพร่องเรียนรวม มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนมีการจัดทำแผนการรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนป่วยกักตัว หรือกรณีปิดโรงเรียน โดยการเรียนออนไลน์ ครูประจำวิชาทุกคนได้ดำเนินการสร้างห้องเรียนออนไลน์ในหลากหลายรูปแบบ เพื่อที่จะได้สามารถจัดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา สามารถทบทวนบทเรียนเนื้อหาต่างๆได้อย่างอิสระ และมีการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน 2. โรงเรียนได้ดำเนินการจัดเตรียมแนวปฏิบัติการสื่อสาร เพื่อลดการรังเกียจและการตรีตาสังคม ในกรณีที่นักเรียนป่วย หรือมีญาติป่วยเป็นโควิด-19 โดยให้สภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ คือลดการบูลลี่ในโรงเรียน เพื่อเป็นการดูแลนักเรียนในโรงเรียนทุกคน 3. โรงเรียนได้จัดเตรียมแนวปฏิบัติด้านการจัดการความเครียดของครู และบุคลากรของสถานศึกษา โดยการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอในหลากหลายรูปแบบ ทั้งทางไลน์และการ Morning Talk เพื่อให้ครูได้ปรึกษาปัญหาและระบายความเครียด 4. โรงเรียนมีการตรวจสอบประวัตินักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนก่อนเข้าสู่โรงเรียน รวมทั้งได้แจ้งให้กักตัว 14 วัน หากเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือพื้นที่เสี่ยงการแพร่ระบาด และขอความร่วมมือครูและนักเรียน งดการเดินทางออกนอกพื้นที่หากไม่จำเป็น 5. โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน ส่วนนักเรียนและผู้ปกครอง ได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงในวันประชุมผู้ปกครอง รวมทั้งจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ทาง Facebook ของโรงเรียน รวมถึงทำเอกสารแจกผู้ปกครองทุกคนในวันประชุมผู้ปกครอง 2. โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ครอบคลุมในทุกมิติ 3. รถรับส่งนักเรียนของโรงเรียน ได้ดำเนินการทำความสะอาดก่อนและหลังรับนักเรียน และมีครูดูแลในการเดินทาง และได้แจ้งผู้ปกครองให้ทราบถึงแนวทางในการมาโรงเรียนของนักเรียน พร้อมทั้งขอความร่วมมืออสม.ในแต่ละหมู่บ้าน ให้ดูแลการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนร่วมกับโรงเรียน มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อมาตรการป้องกันโควิด-19 2. ได้ดำเนินการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และดำเนินการจัดซื้อหน้ากากผ้าแจกนักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา จัดซื้อเจลแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ น้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค สบู่ เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ เพื่อให้บริการแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ที่มาติดต่อราชการ รวมทั้งจัดหางบประมาณเพิ่มเติมในการดำเนินการดังกล่าว 3. โรงเรียนมีการประสานขอรับการสนับสนุนเจลแอลกอฮอล์และอ่างล้างมือ จากสำนักงานสสส รวมทั้งได้รับการบริจาคเจลแอลกอฮอล์จากผู้ปกครองนักเรียน หรือหน่วยงานต่างๆ ที่เล็งเห็นถึงความจำเป็นในเรื่องดังกล่าว 4. โรงเรียนมีการจัดหาบุคลากรเพิ่มเติมในการดูแลนักเรียน ทั้งครูอัตราจ้าง รวมถึงนักการภารโรง แม่บ้านที่มีหน้าที่ในการดูแลสิ่งแวดล้อมและความสะอาด โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินตนเองทั้ง 44 ข้อ และได้ผลการประเมินผ่านทั้ง 44 ข้อ ได้ผลการประเมินระดับสีเขียว นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อเป็นมาตรการเตรียมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ตามระดับการแพร่ระบาด 4 ระดับ กรณีไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อ กรณีมีผู้ป่วยติดเชื้อประปราย กรณีมีผู้ป่วยติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน และกรณีมีการแพร่ระบาดในชุมชน นอกจากการดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวแล้ว โรงเรียนยังได้สร้างความตระหนักให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เห็นถึงความสำคัญในการดูแลตนเองให้แข็งแรง ปลอดภัย ห่างไกลโควิด และจิตแจ่มใส สุดท้ายนี้ พวกเราชาวโคกโพธิ์ไชยศึกษา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่าน ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้